ท่านที่ติดตามอยู่และท่านที่ผ่านทางมานะครับ ก็ วันนี้เรามาดู เกษตร แบบพอเพียงนะครับ ก็คือหนึ่งไร่ ครึ่งเนี่ยแปลงเนี้ยที่ผมทำเกษตรแบบพอเพียงนะครับ ปลูกทุกอย่างนะครับ มีกล้วยนะครับ เริ่มปลูกแล้วนะครับ ก็ช่วงนี้เป็นหน้าแล้งแล้ว ก็ต้องคอยรดน้ำนะครับ มีหม่อนนะครับ อ่า แล้วก็เป็นกล้วยเล็กๆนะครับ กล้วยใหญ่ก็มีนะครับ ก็ผมจะปลูกกล้วยเนี่ยจะปลูกตามตามโขด นะครับ ดูสังเกตว่าเป็นโขดเป็นโขดเนี่ยผมก็จะปลูกไว้ เพราะว่าพื้นที่นี้เป็นพื้นที่ที่ลุ่มและน้ำท่วมนะครับ พื้นล่างเนี่ยจะปลูกไม่ได้เวลาหน้าน้ำน้ำจะท่วมหมดนะครับ เราจะปลูกได้เป็นเป็นโขดนะครับ แล้วฝั่งนี้จะเป็นบ่อนะครับ ก็ช่วงนี้มันหน้าแล้งน้ำก็เลย ลดหายลงไป นะครับ เหลือแต่ต้นไม้แห้งๆนะครับ ก็ปล่อยมัน แล้วก็มีต้นกล้วยก็ กำลังสวยนะครับ เริ่มแตกอ่าต้นกล้วยต้นนี้ผมปลูกไว้ เมื่อตอนหน้าฝนนะครับ ดูนะครับ มีต้นกล้วยเริ่มขึ้นแล้วนะครับ สังเกตดูว่า อี พี เก่าๆจะไม่มีต้นไม้นะครับ เป็นพื้นที่โล่งๆนะครับ ก็ตอนนี้เริ่มมีแล้ว มีมะคงมีมะขามเปรี้ยวนะครับ มะขามเทศ นะครับ ก็พื้นที่นี้ผมไม่ได้ฉีดยามา เป็นเวลาสามปีแล้วนะครับ คือยาฆ่าหญ้าไม่ได้ฉีดเลยนะครับ แล้วก็ยาบำรุงก็ไม่ได้ฉีดเลย ใช้น้ำหมัก กับน้ำเปล่าลดเอานะครับ แปลงนี้ อย่างที่ผมบอกว่าผมจะทำเป็น เกษตรพอเพียงนะครับ เราจะไม่ อันไหนที่เราไม่จำเป็น เราก็จะปล่อยมันเช่นหญ้ามันขึ้น เรายังไม่ทำอะไรเราก็ปล่อยมันนะครับ อ่า รกหญ้าดีก็ปล่อยให้หน้าดินแห้งนะครับ นี่เป็นต้นกล้วย นะครับ ก็มาฟังกันยาวๆ นะครับ ดูขึ้นมาข้างบนนะครับ อันนี้เป็นพื้นที่ที่ผม ใช้แมคโครขุดขึ้นมานะครับ ก็ ตรงนี้เป็นเป็นดินทรายนะครับ ปลูกอะไรก็จะไม่ค่อยงาม เหมือนเหมือนตรงเมื่อกี้นี้ เมื่อกี้เป็นดินดำที่ผมใช้แมคโครขุดขึ้นมา เป็นอันนู้นแยกเป็นหน้าดินนะครับ แล้วก็อันนี้เป็นก้นนะครับ เอ่อ มีมะขามนะครับ ตอนนี้เก็บได้แล้วนะครับ แต่ ออกผลผลิตแล้ว แต่ยังเก็บไม่ได้นะครับ ว่า ยังเล็กอยู่นะ ดูนะครับ เอ่อ มะขามนี่เป็นมะขาม กระดานนะครับ แต่ว่าติดเวลาเขาติดเนี่ยเขาจะติดเป็นพวงๆเลย นะครับ นี่ก็ เริ่มแล้วนะครับ สามปีได้ได้มะขามแล้วหนึ่งอย่างนะครับ ส่วนกล้วยก็เพิ่งจะปลูกนะครับ ก็ ผมลองหลายอย่างนะครับ คือแต่เมื่อก่อนเนี่ยผมปลูกมะขามปลูกอ้อยนะครับ สรุปมะขามรอดอ้อยตายทั้งหมดนะครับ ก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนจากอ้อยมาเป็น อ่ากล้วยนะครับกล้วยแทน แล้วก็ตอนนี้ที่อัปเดตมาใหม่ก็คือ เรามีระบบน้ำ ซึ่งเพื่อนผมเนี่ยอ่า อ่าให้ปั๊มขายปั๊มมาให้ตัวหนึ่ง คือเขาเขาเขาเลิกใช้แล้วเขาก็เลยขายมาให้ห้าร้อยผมก็เลยซื้อปั๊มมาต่อเดินนะครับห้าร้อย ก็ตอนนี้เราก็จะ ต่อน้ำนะครับมา พ่นมาตรงตรงนี้ตรงแอ่งนี้นะครับ ผมก็จะใช้กระแป๋งเนี่ยตักราดนะครับก็คือผมจะมาประมาณสองอาทิตย์ครั้งหนึ่งนะครับมาดูแลแปลงนี้นะ สองอาทิตย์มาครั้งหนึ่งนะครับก็ดูดูมะขามเรานะครับ พอโดนน้ำฝนโดนน้ำเออไม่ใช่น้ำฝน โดนน้ำน้ำที่ อ่าผมขุดมาเป็นร่องครับดูสังเกตเป็นร่อง นะครับออกไปนู่นนะครับเพื่อที่ว่าเราตักตรงนี้จุดหนึ่งนะครับแล้วเราก็ ปล่อยให้เขาไหลไปนะครับแล้วเราก็ไปตักจุดนั้นอีกจุดหนึ่ง ผมจะทำบ่อไว้นะครับ เนี่ย คือผมจะทำบ่อไว้เอาไว้ตักน้ำนะครับเป็นบ่อไว้ตักน้ำสำหรับรดต้นไม้จะได้เวลาเดินเดินใกล้ๆนะครับไม่ต้องเดินไกลเพราะว่าเราทำทางน้ำให้มาแล้ว ก็ตอนนี้เราก็จะเสียค่าไฟในการปั๊มน้ำก็ มันก็หลายบาทแล้วก็เราก็ยังไม่ได้ผลผลิตอะไรนะครับเราก็เลย จะคิดใหม่นะครับทำการ รวบรวมตังค์ใหม่อีกครั้ง แล้วเราจะทำเป็น ระบบโซลาร์เซลล์นะครับดูดน้ำแล้วก็จะทำเป็นคลองไส้ไก่แบบเนี้ย ให้ตลอดเลยนะครับเดี๋ยวเราจะปรับพื้นที่ใหม่ แต่ว่าต้นไม้เราจะเอาไว้เหมือนเดิมเราจะเพียงปรับขุดตรงไหนดอนเราก็ขุดให้ลึกหน่อยใช้จอบขุดนะครับตรงไหนลุ่มเราก็จะขุดน้อยหน่อยให้น้ำแบบสามารถไหลไปได้ทุกที่ นะครับแล้วสุดท้ายก็จะให้ไหลลง ลงบ่อนะครับบ่อที่ว่าไม่มีน้ำ นี่นะครับ บ่อไม่มีน้ำ ตัวนู้นนะครับไม่มีน้ำ อย่างที่ผมถ่ายไว้ให้ดูตอนตอนแรกนะครับก็ไผ่เราก็ยังอยู่นะครับแต่ก็โค่นไปสองกอแล้วเนื่องจากว่าเราไม่ค่อยได้มา สรุปคือเราไม่ได้กินหน่อเพราะว่าหน่อลอยหมดเลยนะครับ เราก็เลยเปลี่ยนใหม่เป็นลงกล้วยแทนเกือบทั้งหมดนะครับ ดูนะครับเป็นลงกล้วยแทนเกือบทั้งหมด ก็เขาบอกว่าเริ่มต้นต้องเริ่มจากกล้วยเราก็เลยเริ่มจากกล้วยจริงๆนะครับคือปลูกกล้วยเลย นะครับ ก็ตอนนี้อัปเดตถึงขนาดนี้แล้ว นะครับว่ามี มีมะขามจะปลูกสลับไว้นะครับสลับมะขาม อ่ากล้วยมะขามกล้วยมะขามนะครับอย่างทางนี้ก็จะเป็นกล้วย อ่า มะขามเทศนะครับ ขามเทศก็ปีปีเดียวนะครับปีนี้ดอกเต็มต้นเลยนะครับเพราะว่าน้ำวิ่งผ่านไปอย่างที่ผมเล่าให้ฟังพอน้ำวิ่งผ่านแต่ว่าติดดีแตกดีนะครับโต ไวปีเดียวเห็นผลเลยนะครับ อันนี้สำหรับที่มีน้ำนะครับก็ตอนนี้ มะขามเทศรู้สึกว่าจะส่งอยู่ประมาณสี่สิบห้าสิบนะครับ ขายปลีก แบบขายให้คนกินนะครับสี่สิบห้าสิบ แถวบ้านนะครับแต่ว่าถ้าออกตลาดก็ อาจจะหกสิบเจ็ดสิบนะครับต้องต้องเพิ่มขึ้นมาอีกหน่อยนะ ก็เราก็เน้นเป็นกล้วยก่อน เพราะว่าเป็นพืชที่ ทนแล้งนะครับ ปลูกที่ทรายได้นะครับ เนี่ย ผมปลูกเดียดดินทรายนะครับ ปลูกคิดเอาว่าปลูกกล้วย รอดนะครับ ปลูกมะขามรอด แต่ปลูกอ้อยตายนะครับ อ่า ผมเคย อ่า อี พี แรกๆเลยนะครับ จะมีที่ผม ลงทุนปลูกอ้อยเพื่อที่จะทำอ้อยคั้นน้ำนะครับ สรุปคือ อ่า ไม่ได้ขายเลยนะครับ ขาดทุน ขาดทุนแรงนะครับ เพราะว่าพันธุ์เป็นพันธุ์ที่ผมเอามาจากปากช่อง สาเหตุที่ว่า เราไม่ขาดทุนเพราะว่าเราเอาพันธุ์มาเองนะครับ แล้วพันธุ์เนี่ยผม อยู่ที่ปากช่องผมมีอยู่แล้วนะครับ เลยไม่ไม่ ไม่ขาดทุนนะครับ ก็ขาดทุนแรงนะครับ ที่ทำไป อย่างเดียว มะขามต้นนี้ก็ยังไม่โตนะครับ อันนี้เป็นมะขามปีปีสามนะครับ ทั้งหมดนี่คือปีสาม คือแปลงนี้ผม อ่า ซื้อมาได้สามปีแล้ว เป็นที่ติดบ้านนะครับ ที่หลังบ้านเลย แต่ผมไม่ค่อยได้อยู่ก็คือว่ามันจะไม่ค่อยได้พัฒนานะครับ เพราะว่าเรามาเนี่ย เราก็จะปลูกได้เฉพาะช่วงหน้าฝน นะครับ ช่วงเนี้ยเราจะไม่ลงอะไรเลย เพราะว่าลงไปก็ ตายนะครับ เพราะว่า มันไม่มีคนดูแลนะครับ เพราะว่าผมสองอาทิตย์มาที เนื่องจากว่าผมทำไร่อยู่ปากช่องเนี่ย อ่า ของผมก็ ตอนนี้ผมทำไปยี่สิบกว่าไร่ แล้วของแม่อีกร้อยกว่าไร่นะครับ ก็ตีว่าช่วยกัน ตีว่าครอบครัวผมเนี่ยทำอยู่ประมาณ ร้อยห้าสิบไร่นะครับ ก็เลยไม่ค่อยมีเวลามาดูตรงนี้เท่าไหร่ แต่ตรงนี้ผมตั้งใจว่าจะทำเป็นเกษตรผสมผสานนะครับ อ่า ตรงนี้เป็นเกษตรผสมผสาน ว่าต่อไป อาจถ้าเกษียณ อ่า อีกสักสามสิบปีข้างหน้าก็อาจจะมีเป็ดมีไก่มี นู่นมีนี่นะครับ เพราะว่ามันติดคลองเราสามารถ อ่า ขนผักปงผักปอดได้นะครับ เลี้ยงแหน่ได้แล้วเราดูดน้ำจากในคลองขึ้นมานะครับ อ่า ที่ผมไม่เรียกเกษตรอินทรีย์เพราะว่า น้ำที่ใช้เนี่ย ผมใช้น้ำในคลองนะครับ ซึ่งน้ำในคลองเนี่ยเราก็ไม่รู้ว่ามันมีสารอะไรมาปน มามั่งนะครับ แล้วมันจะมีผลกระทบไหม ถ้าเราพูดอย่างนั้นนะครับ แต่พื้นที่ตรงนี้ผมไม่ได้ฉีดยา ฆ่าแมลงและฉีดยาฆ่าหญ้ามาสามปีแล้ว นะครับ คือตรงไหน ที่ว่าผมจะทำนะครับ มา มาดูนะครับ ตรงไหนที่ผมจะทำนะครับ ผมจะ เขาเรียกว่าไง ใช้เท้านะครับ เหยียบ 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 เหยียบให้ คือขุด ขุดปลูก แล้วผมจะเหยียบรอบๆนะครับ เหยียบรอบๆเลย เนี่ยครับ สังเกตว่า พอรอบนอกทรงพุ่มมะขามเนี่ย จะเป็นหญ้านะครับ เพราะว่าผมเหยียบ เหยียบนอกทรงพุ่มไว้ นะ แล้วก็จะถากเฉพาะต้นไม้ที่ปลูก ส่วนตรงไหนที่ไม่มีต้นไม้เราก็จะปล่อยไว้ อย่างที่ผมบอกว่า ดีกว่าให้แดดเผาหน้าดินนะครับ มีหญ้าดีกว่าให้แดดเผาหน้าดิน นะ ก็คลิปนี้อัปเดตเพียงแค่นี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับ สวัสดีครับ